ไม่รู้หรือรู้ไม่ครบ จุดจบคือความเครียด รู้และรู้ให้ครบ จะจบทุกความเครียดได้อย่างยั่งยืน รู้ครบจบทุกความเครียดคลิปที่หนึ่ง เสียงจากสวนจันทร์วันอังคารที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันที่ซาบซึ้งน้ำใจ ญาติมิตรศิษยานุศิษย์ที่รักห่วงใยไม่มีวันจืดจาง และคนดีคนมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติ ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่บังเอิญผ่านเข้ามาได้ฟัง ผู้เป็นความหวังทั้งหลาย คลิปชุดนี้ ซึ่งมีคลิปนี้เป็นคลิปแรก ผมตั้งใจที่จะทำขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาให้กับเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย คือพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ เป็นส่วนตัวของแต่ละคน กับแก้ปัญหาให้กับสังคม ชุมชนประเทศชาติ และโลกทางโลก อันเป็นปัญหาโดยรวมของมนุษยชาติ เท่าที่ผู้ซึ่งผ่านเข้ามาได้ยินได้ฟัง นั่นจะมีบทบาทเพียงใด คือถ้าใครเป็นแค่สามัญชนคนธรรมดา ก็เข้ามาฟังแล้วเก็บเอาไปแก้ปัญหาให้กับตัวเอง ส่วนใครที่มีอำนาจ มีโอกาส มีบทบาท ดูแลชุมชน ประเทศชาติ หรือกระทั่งสังคมโลก ทั้งโลก หาก ผ่านเข้ามาได้ยินได้ฟังแล้วไม่ รีบ เลยไป หยุด ฟังบ้าง เก็บไปคิดพิจารณาสักหน่อย ก็เชื่อว่า จะมีหลายแง่มุม นำไปแก้ปัญหา แม้ให้กับ ชุมชนประเทศชาติ และสังคมโลกทั้งโลกได้ อยู่ ไม่มากก็น้อย เพราะเรื่องที่จะเอา มาคุยไว้ในคลิปชุดนี้ จะเป็น เรื่อง ที่หลากหลายทุกแง่ทุกมุม มากที่สุดกว่าทุกชุดใน ช่องสื่อตะวัน Sun Channel ที่ ผมนายตะวันครูโบราณอาจารย์ผู้น้องอาจารย์อำนวย หรือ ไอแอแล ลูก ชายหลาของพ่อแม่สังปู่โปรยสังญานาดี ผู้ ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันคืนแผ่นดินให้ป่า ได้ ทำขึ้นมานี้ เพื่อที่จะเผยแผ่แนวคิด และกิจกรรมของมูลนิธิสื่อตะวันเป็นหลัก แต่ ก็ ไม่ได้ละเลยเรื่องอื่นๆซึ่ง บางเรื่องก็ย่อมจะเป็นปัญหาเฉพาะหน้า หรือว่า น่าจะ เป็นที่สนใจของผู้คนมากกว่า ทั้งที่ ปณิธานการคืนแผ่นดินให้ป่า ของมูลนิธิสื่อตะวันนั่น ถ้า ใครที่ ไม่มัวแต่ เมา Data บ้า paper over file หรือไม่มัวแต่ หมกมุ่นครุ่นคิด จมปลักดักดานอยู่ด้วย อวิชชาตัณหาอุปาทานของตนอย่างเดียว แล้ว เปิดใจพร้อมที่จะรักลูกรักหลานของตัวเองอย่างจริงใจ อยากจะใช้คำนี้ เพราะทุกวันนี้พ่อแม่ส่วนใหญ่นั้น ทั้งที่ก็รักลูกรักหลานของตัวเองอยู่นั่นแหละ แต่เพราะจิตที่มันจมอยู่ ภาย ใต้การครอบงำของอวิชชาตัณหาอุปาทาน มากเกินไปมันเลยทำให้ พ่อแม่ ปู่ย่าตายายเหล่านั้น ยัง รัก ลูกรักหลาน ของตัวเอง อย่าง ผ่านแว่นตาสี คือผ่านจิตที่มันมี สิ่ง บดบัง หรือ สิ่งที่มันครอบงำอยู่มากเกินไป ก็เลยทำให้ ถ้าในสายตาของนายตะวัน หาก พูดอย่างไม่เกรงใจกันก็มองว่า เป็นความ รักลูกรักหลาน ที่ยังไม่แจ่มใส คือยังไม่หมดจด ทีนี้ถ้าหากว่าใคร เริ่มจาก ความรักอันเป็นพื้นฐานนี่แหละเช่นพ่อแม่รักลูก ปู่ย่าตายาย รักหลาน เอามาเป็นพื้นฐานของการ เรียนรู้ ดูจิตดูใจของตนให้มันชัดเจนแจ่มแจ้ง มันก็จะนำไปสู่ ความ ไม่เห็นแก่ตัว ได้อย่างหมดจดสิ้นเชิง แล้วเมื่อใดที่จิตใจมันหมดจดจากความเห็นแก่ตัวแล้ว มันก็จะ ทำให้ มองชีวิตและมองโลกเปลี่ยนไป แทนที่จะวนเวียนอยู่แต่เรื่องของตัวเองและครอบครัวตัวเอง มันก็จะขยายวงกว้างออกไปสู่ชุมชนประเทศชาติและโลกทั้งโลก แล้วในที่สุดสุดท้าย ที่มัน กว้างขวางครอบคลุมที่สุดก็คือ มองธรรมชาติทั้งสากลจักรวาลได้ อย่างเป็นเนื้อเดียวกัน แบบนั้น มันจะไม่มีใครในโลกนี้ที่มองไม่เห็น คือจะ โฟกัส อย่างตรงจุดไม่ได้ว่าธรรมชาติป่าไม้โดยเฉพาะ ป่าไม้หรือพฤกษชาตินั้น เขาสำคัญ จำเป็นและเร่งด่วนที่สุด ของมนุษยชาติในยุคนี้ ทีนี้ถ้าหากต่อไปภายหน้ามันกลับมาอุดมสมบูรณ์คืนดีได้ ความเร่งด่วน มันก็อาจจะ น้อยลงไปหรือว่าหมดไป แต่ความสำคัญและจำเป็นมันก็จะยังคงอยู่ คู่กับ สัตวชาติหรือมนุษยชาติ ไปชั่วฟ้าดินสลายอยู่แล้ว เพราะสัตวชาติและมนุษยชาตินี้ มีพฤกษชาติเป็นบรรพบุรุษ นายตะวันก็จึงพูดเสมอมาว่า ธรรมชาติป่าไม้นั้นเป็นพ่อแม่ยิ่งกว่าพ่อแม่ เป็นพระศาสดาครูบาอาจารย์ยิ่งกว่าพระศาสดาครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกคน ใครที่กตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ของตน ต่อปู่ย่าตายายต่อ ครูบาอาจารย์ต่อพระศาสดาของตนได้ ด้วย จิตใจที่ ยินยอมพร้อมใจ หรือ เสียสละทุกอย่างให้กับพ่อแม่ ให้กับ ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์พระศาสดา ของตนนั้นได้ แล้วยังลืมที่จะ กตัญญูกตเวที ลืมที่จะยินยอมพร้อมใจอ่อนน้อมถ่อมตนหรือเสียสละ อย่างถึงที่สุดแก่ธรรมชาติป่าไม้ ได้ คือยังลืมที่จะกตัญญูกตเวทีพ่อแม่ที่ยิ่งกว่าพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ยิ่งกว่าครูบาอาจารย์ พระศาสดายิ่งกว่าพระศาสดา อย่างนี้ไปเสีย แบบนี้ก็ต้องพูดได้ว่านั่นแหละก็คือ เรายัง ไม่รู้ หรือรู้ไม่ครบ ต่อให้ จบด็อกเตอร์ มีตำแหน่งทางวิชาการเป็น ศาสตราจารย์ แต่ถ้ายังมองไม่เห็นว่าการคืนแผ่นดินให้ป่า การกอบกู้ฟื้นฟูธรรมชาติป่าไม้นี้ เป็นสิ่งที่ดีงามจริงยิ่งกว่าสิ่งใดๆ ในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะในแง่ของศาสนาสังคมเศรษฐกิจและการเมืองใดๆก็ตาม สุดท้ายสิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะต้องหันมาช่วยกันทำก็คือ กิจกรรมที่มูลนิธิสื่อตะวันชวนทำนี้เนี่ย ถ้าใครก็ตามที่ยังมองไม่เห็นถึงขั้นนี้ ก็ต้องขออภัยที่ต้องพูดตรงไปตรงมาว่า นั่นแหละคือท่านยังไม่รู้หรือว่ารู้ไม่ครบ คำว่ารู้ไม่ครบก็ตามความหมายที่หลวงปู่พุทธทาส ท่าน พูดว่า เพราะมีการศึกษามาแบบหมาหางด้วน หรือแบบเจดีย์ยอดด้วนนั่นเอง มันก็เลยรู้ไม่ครบเนี่ย เพราะฉะนั้น ถ้า จะเอาถึงที่สุดเด็ดขาดยังไงมันก็เรื่องที่สำคัญที่สุด มันก็ยังเป็นเรื่องกิจกรรม ที่มูลนิธิสื่อตะวันชวนทำ คือปณิธานการคืนแผ่นดินให้ป่าอยู่ดีนั่นแหละ แต่เรื่องแบบนั้นมันยังมีคน สนใจน้อยหรือเข้าถึงได้น้อย แต่ทีนี้เรื่องที่ผู้คนน่าจะ สนใจได้มากกว่าก็คือเรื่องตัวเอง ความทุกข์ความเครียดของตัวเอง หรือ ใกล้ตัวเองเช่นชุมชนของตัวเองประเทศชาติของตัวเองหรือแม้แต่โลกทั้งโลกที่ตัวเองสนใจอยู่ แบบนี้มันก็ จะเป็นเรื่องที่ พูดกัน เข้าใจง่ายขึ้นเพราะมันตรงกับเรื่องที่ ผู้ฟังนั้น สนใจอยู่ หรือมองเห็นอยู่ ก็เลย คิดชุดขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง อุปมาเหมือนกับ กระโดดลงไป ใน สระน้ำ <laughs> ด้วยกัน กับเพื่อน เพราะ การพูดเรื่องธรรมชาติป่าไม้บางทีมันก็อาจจะเหมือนกับ ยืนพูดอยู่บนฝั่งน้ำในขณะที่ เพื่อนๆ กำลังลอยคออยู่กลางสระน้ำ เลย ทำให้ ผู้ที่อยู่กลางสระน้ำนั้นไม่สนใจฟัง แต่ถ้า กระโดดลงมาอยู่ในสระน้ำด้วยกัน โดยเอาเรื่องที่ มันเป็นปัญหาเฉพาะหน้าของเพื่อนที่กำลังลอยคออยู่กลางสระน้ำนี้ มาพูดอย่างนี้บ้าง มันก็จะทำให้ มีคนสนใจมากขึ้น เพราะโดย บุคลิกของ ผู้พูดเอง คือตัวผมเองนี้ก็รู้ตัวดีอยู่แล้วว่า ไม่ใช่นักพูด พูดให้ เร้าใจ ให้ผู้ฟังสนใจ ตื่นเต้นอยากจะฟังอย่างนั้นทำไม่เป็นอยู่แล้ว ยิ่งไปพูดเรื่องที่มัน ไกลตัวผู้ฟังคือผู้ฟังเองยังมองไม่เห็นว่ามันเกี่ยวอะไรกับตัวเอง แบบอุปมาเหมือน ไปพูดอยู่บนฝั่งสระ หรืออยู่บนบกในขณะที่ ผู้ฟังลอยคออยู่กลางสระ อย่างนี้มันก็ยิ่ง ทำให้ ไกลกันหรือ ห่างกันจนผู้ฟังไม่สนใจยิ่งขึ้นไป แบบที่ผ่านๆมา ก็เลยเห็นว่าอาถ้าอย่างนั้น ก็กระโดดลงมาเป็นเพื่อนกันอยู่ในสระ คืออยู่ กลางน้ำมาลอยคอด้วยกัน แล้วเอาเรื่องที่ มันอยู่เฉพาะหน้าของ เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายทั้งหมดทั้งสิ้นนี่แหละ มาคุยกัน นั่นก็คือความเครียด คือความเครียดที่พูดถึงนี้ ขอให้ทราบว่า ถ้า เป็นส่วนตัวของแต่ละคนหรือของปัจเจกชนแต่ละคนนั้น ให้หมายถึงความทุกข์ ความโศกความเศร้าความ เสียใจความจริงๆมันรวมทั้งความดีใจด้วยซ้ำ <laughs> ความสุขด้วยซ้ำนะเพราะว่าทั้งความดีใจความสุขก็เป็นความเครียดชนิดหนึ่งนั่นแหละ ในทางพุทธศาสนาท่านเรียกว่าเป็นทุกข์ทั้งหมดนั่นเอง หรือความกลัวความ กระสับกระส่ายกระวนกระวายอะไรต่างๆเนี่ย ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ ให้ ถือว่าเป็นความเครียดที่จะเอามาพูดกันใน คลิปนี้ ทีนี้ถ้าเป็นส่วนสังคม ตั้งแต่ระดับชุมชนประเทศชาติและโลกทั้งโลก รวมกันทั้งหมดนั้น ให้หมายถึงความขัดแย้ง ถ้าทางกายก็คือการ แข่งแย่ง ผลประโยชน์กัน ทางวาจาก็คือวิวาทะโต้เถียงทะเลาะวิวาทกัน แล้วถ้าหนักหนาสาหัสถึงที่สุดก็จนเกิด สงคราม การ เข่นฆ่า ประหัตประหารกัน การ ย่ำยีวีทาเบียดเบียน ทำลาย ชีวิตกัน แบบนั้นก็คือ ความเครียดใน ความหมายที่จะพูดในคลิปนี้ ที่มัน เกิดขึ้นมาก็เพราะว่า เราไม่รู้หรือว่ารู้ไม่ครบ และคำว่ารู้ที่ จะพูดถึงใน ชุดคลิปนี้ก็ขอให้หมายถึง เป็นความรู้จริงๆตามธรรมชาติไม่ใช่รู้เพียงแค่ ในระดับเซลล์สมอง หรือแค่คิดรู้อย่างนั้น มันยังไม่ใช่ความรู้ที่จะพูดถึง ในคลิปนี้ เพราะความรู้ระดับเซลล์สมองที่เรา รู้ได้ด้วยการศึกษาในโรงเรียนในสถาบันการศึกษาในมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วทั้งโลกนั้น มันเป็นความรู้อย่างที่หลวงปู่พุทธทาสท่านเรียกว่าเป็นการศึกษาหมาหางด้วนการศึกษาเจดีย์ยอดด้วน เพราะมันแค่รู้คิด แต่มันยังไม่ รู้สึกรู้ซึ้ง รู้จริงรู้แท้มันยังไม่ไปถึงขั้นนั้น เพราะฉะนั้นคำว่ารู้จึงไม่ได้หมายถึงเพียงแค่รู้ด้วยสมองแต่ต้อง รู้ด้วย ผัสสะทั้งหกในชีวิตของเราคือ ที่สัมผัสด้วยตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจ นี่คือการรับรู้ ครบ ทั้งหมดทั้งสิ้นอย่างเนี้ยอย่างที่กล่าวว่า ไม่รู้หรือรู้ไม่ครบจุดจบมันก็คือความเครียด ถ้ารู้ และรู้ให้ครบ มันก็จะจบความเครียด ทุกอย่าง ได้ อย่างเด็ดขาดก็คือ อย่างถาวรอย่างยั่งยืน ดังที่ จะเอามาพูด ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปแรกนี้ก็เหมือนกับมาเชิญชวนเอาไว้ก่อน ว่า ในคลิปชุดนี้ ผมจะ มาชวนให้ คนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันที่ซาบซึ้งน้ำใจ ญาติมิตรศิษยานุศิษย์ที่รักห่วงใยไม่มีวันจืดจาง รวมถึงคนดีคนมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติ ทั้งหมดทั้งสิ้นบนโลกใบนี้ที่ บังเอิญผ่านเข้ามาได้ยินได้ฟังได้ หยุดคิดพิจารณากัน แล้ว ถ้าท่านข้ามพ้น ความ เฉมเชย ความไม่ รื่น คือพูดตะกุกตะกักไปบ้าง เพราะ สุขภาพร่างกาย ทำให้สติสตัง <laughs> เมื่อร่างกายมันบกพร่อง สติสตังของผู้พูดมันก็ พลอย เอ่อ ติดขัดไปด้วยเป็นธรรมดาถ้าท่าน ข้ามตรงนี้ไปได้ แล้วทนฟัง โดยเฉพาะฟังอย่าง ใช้โยนิโสมนสิการ ใช้วิจารณญาณ ตั้งใจฟังให้ดี คิดให้ รอบคอบรอบด้าน ท่านก็จะได้รับประโยชน์จากการฟังคลิปชุดนี้ อย่าง มากมายพอสมควรทีเดียว อย่างน้อยก็ ไม่น้อยไปกว่า ชุดอื่นๆที่อยู่ในช่องสื่อตะวัน Sun Channel นี้ ส่วน ช่องที่ ผู้คนทั่วทั้งสื่อโซเชียล หรือทั้งโลกใบนี้เขาทำกันนั้น ขอไม่เอาไปเปรียบเทียบ เพราะแต่ละคนเขาก็ มี จุดเด่นจุดด้อยต่างกันไป ใครเขา เชี่ยวชาญชำนาญเรื่องไหนเขาก็เอาเรื่องนั้นมาพูด แล้วใครที่เขา มีศิลปะในการพูดมากมันก็ ชวนให้ผู้คนสนใจได้มาก อันนั้น หากจะเอาในมุมของศิลปะ ไปเปรียบเทียบกัน ช่องสื่อตะวัน Sun Channel ของนายตะวันนี้ย่อมจะสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ก็ รู้อยู่ ก็เลยไม่ ขอเอาไปเปรียบเทียบโดยเฉพาะเอาไปเกทับ ว่าช่องอื่นๆนั้น นับวันมันก็ดู ยุ่งเหยิงเต็มที่ ไร้สาระสิ้นดี ซึ่งอันนี้ก็ ขอให้คนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันญาติมิตรศิษยานุศิษย์และคนดีคนมีปัญญา คนรักป่ารักธรรมชาติก็ พิจารณาเอาเอง เสพสื่อให้ รู้เท่าทัน เลือกเสพสื่อที่สร้างสรรค์อย่าไป เสพสื่อที่มันเสพติด แต่ความคิดที่มันสุดโต่ง ซึ่งนับวันมันก็มีตั้งแต่เรื่องที่รุนแรง เต็มไปหมด คือมีแต่ด่ากันหรือมีแต่โป๊เปลือย ด่าแล้วดัง โป๊แล้วปัง คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ก็เลยชอบ ผลิตสื่อที่อยู่ในมือของตัวเอง ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ใครๆก็เข้าถึงได้นี้ ออกมาในลักษณะที่ด่าแล้วดังโป๊แล้วปัง กันแทบทั้งนั้นจนทำให้ จำนวน กว่า เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ของสื่อที่พากันสื่อออกมานั้น ล้วนแต่เป็นสื่อ วจีทุจริต ที่มันเป็นพิษเป็นภัยต่อชีวิตของ ผู้คนทั้งนั้นแหละ แต่ มันก็ มาถึงยุคนี้แล้ว เพราะฉะนั้น คนดีคนมีปัญญาก็ต้องพิจารณาเอาเอง ถ้า ไม่รู้จักพิจารณาก็จะตกเป็นเหยื่อของ สื่อที่มันมากมายหลายหลากนี้ได้ ก็ คงขึ้นอยู่กับตัวใครตัวมันที่จะพิจารณาเอา ส่วนช่องสื่อตะวัน Sun Channel ของนายตะวันนี้ ก็ จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ และจะทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ก็คือไม่ หวังหรือปรารถนาสิ่งใดๆ เอามาเป็นประโยชน์ใส่ตัว มีแต่ จะทำด้วยจิตที่แผ่เมตตา และใช้สติปัญญาอย่างเต็มกำลังเท่าที่ตัวเองมี ผลิตออกมาเพื่อให้ มันเป็นประโยชน์สุขแก่ทุกคนซึ่งเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ใครที่สนใจก็ กด Subscribe กด Follow ติดตามเอาไว้ แล้วเราจะได้ มาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ